ทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจะ โอ้มันขัดเฉยๆท่านผู้ชม เปิด mystery box ได้แหละ นี่เนี่ยปืน missile ใหม่ missile ใหม่ปืนฉลาม oh my god มันจะงับเราในขณะที่เรากำลังยิงนะท่านผู้ชม และตอนนี้ผมก็สามารถชนะได้หลายแบบแล้วนี่ ดูเลเวลผมสิ 91 อ่ะ มัน 91 ไวแปลกๆนะแล้วเราก็มีน้องใหม่หน้าใหม่แบบสุดใหม่เลยแหละท่านผู้ชมนั่นก็คือเห็นไหมข้างบน เห็นตัวข้างบนไหม การตอบรับไม่เห็นไม่มีเสียงเลย ไม่เป็นไรนะเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยไอตัวนี้เนี่ยโดรน เราก็มาอยู่ที่โลก 93 แล้วซึ่งมันก็ไวมากๆนะ และถ้าเราอยู่เลเวลที่ 100 มันก็จะเกิดเรื่องที่เราต้องสู้กับบอสนะ แต่เจ้านี่จัดการได้สบายอ่ะไอเจ้าโดรนอ่ะท่านผู้ชม ที่ผมชี้ไปเมื่อตะกี้ท่านผู้ชมที่ผมชี้ไปเมื่อตะกี้อ่ะ แล้วก็เรามาดู missile กันเลย missile มันมีอันใหม่มาแล้ว เราจะเอาสิ่งไฮไลท์ของเราเลย ไฮไลท์ของเราก็คือน้องฉลาม ใช่ มันสุดยอดจริงๆเลย มันคงจะงับไอหัวของไอพวกนั้นให้ตาย อ่ะเลือกแค่นี้แล้วกันเอเลียน อย่าจัดการมันเนี่ยมันไม่ได้ damage อะไร มันก็แค่ตกแต่งความสวยงามบราเฮ้ยไม่ดีเลยนี่นี่นี่ยิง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 เฮ้ยยิงเพลินๆอ่ะเฮ้ย ผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชมหนึ่ง ไม่ใช่ตังค์สินี่มันเพชรนี่นา ไอ้พวกนี้มันติดตามพื้นเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเพชรนะ แล้วก็มันเราก็จะมีข้างบนดูนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่แหละ มันจะมีข้างบนดู ยิงไปยิงไปยิงไป เอ้ยอยากให้ถึงด่านบอสไวๆจังเลย เราจะมาตีบอส เราจะมาฆ่าบอสกัน เฮ้ย ยิงให้ตายว้าอย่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 าเฮ้ เฮ้ไอสองตัวนี้เนี่ย ไอ Spider Tank กับไอ อะไรนะทัดเมดอะไรนะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่มันอยู่ข้างๆผมที่มันถือ M16 เนี่ยทำงานหน่อยสิไอก็ทำงานเนี่ยไม่เห็นเนาะอู้ฉันตาบอดเนี่ย ไอคนไปรักษาตานะเพื่อน ไม่รักษาเพราะฉันก็ตาดีอยู่แล้วในตาดีก็บ้าแล้วดูสิฉันไม่เห็นฉันยิง เห็นเจ้าโดนยิงเฮ้ยมาถึงแล้วท่านผู้ชม นี่มันคือไฮไลท์ของเกมนี่ยิงมาเลยบอสเรารอดไหมเรารอดไหมเรารอดแน่นอนแต่ความตั้งใจสูงมากเลยนะไอ้เจ้า RPG missile เฮ้ยยิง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 รอดรอดอยู่แล้วรอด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 ไม่ รอดรอดรอดดิรอดรอดเร็วรอดไม่รอดแล้วไม่รอดมันมาเร็วมันมาแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วโอ้โหอะ ตายท่านผู้ชม โอ้โห รู้สึกว่าเราต้อง เลเวล100เนี่ยก็จะมีความยากนะท่านผู้ชม แล้วผมก็ตาย มันช่างไม่ดีเอาซะเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจะเป็นได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บาย